ทำไมมี S16 บินมาแถวนี้ล่ะ อ้าว มันทิ้งเจ้าสัตว์ประหลาดมาด้วยอ่ะ โอ้ยมีตัวอะไรบ้างเนี่ย มันคืออะไรอ่ะไดโนเสาร์อย่าเพิ่งเข้าไปไดโนเสาร์อย่าเพิ่งวิ่งเข้าไป เฮ้ย แปลงไดโนเสาร์เราเหรอ ดูดิ ปากใหญ่มากเลยอ่ะ มันกำลังเสกอะไรออกมาแล้วนั่น
ประตูวิเศษจงออกมา
เอ้ย ไอ้เจ้าเนี่ยมันเป็นไดโนเสาร์ที่ไหนล่ะเอาออกไปก่อน
ปล่อยพลัง
โอ้ปล่อยแสงจากปากด้วยอ่ะ คุณฮักไหวไหม โอ้โห อุลตร้าแมนมาช่วยแล้วนะ เอ้ย อุลตร้าแมน เฮ้ย ไซเรนเฮดมันกาง barrier ปกป้องตัวเองไว้ได้ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย หุ่นยนต์โกโกวาแล้วพังเลยอ่ะ ดูสิควันขึ้นขโมงเลย
Nacha มาแล้วค่ะ
ค่ะ สวัสดีครับ วันนี้เราพาไดโนเสาร์มาเดินเล่นเพื่อออกกำลังกายกันนะครับ เห็นไหมไดโนเสาร์ที่เนี่ยอ้วนท้วนแข็งแรงสมบูรณ์ทุกตัว โอ้โห เดินกันไวน่าดูเลย โอ้โหเจ้าทีเล็กก็ออกมาเดินเล่นด้วยนะ แต่ทำไมเดินไวจังเลยอ่ะ ที่เนี่ย มันมีไดโนเสาร์มากมายเลย มีทั้งแม่ทั้งลูกนะ อาศัยอยู่รวมกันเนี่ยไดโนเสาร์คอยาวก็มีนะ มันชื่อว่าแบคคิโอโซลัส เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้ยสัตว์ประหลาดมันมาป่วนไดโนเสาร์เราอีกแล้ว
พร้อมหรือยัง
โอ้ยดูท่าเจ้าสองตัวเนี้ย มันจะเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าเนี่ย ดูท่าจะดุร้ายนะ ดูดิเขี้ยวแหลมคมเลย
พร้อมหรือยัง เราจะไปจับไดโนเสาร์กัน
เบื่อพวกมันจังเลย เดี๋ยวมันจะต้องมาจับไดโนเสาร์เรากินอีกแน่นอน
ฮ่าฮ่า
นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ มาแล้ว
เข้าปากมาซะดีๆ
โอ้ย รอบนี้มันดูดไดโนเสาร์เราเข้าปากเลยอะ
อร่อยอร่อย ฮ่าฮ่า
โอ้ยรอบนี้มาร้ายกาจเลยนะ
มีอีกไหมเนี่ย
เอ้า ผู้คุม หัวตุ๊กแก ตาฝาดปะเนี่ย เฮ้ย จริงด้วย ผู้คุมหัวตุ๊กแกจริงๆ นี่ไง มันจับไดโนเสาร์เราขึ้นรถเครนไปแล้วอะ มันจะขนไปไหนแล้วเนี่ย ชักไม่ได้การและเจ้าตัวนี้นี่น่ากลัวจังเลย ฮะ มันใส่กรง แล้วก็ โอ้โหกระเด็นเข้าปากไปเลยอะ
งำงำงำอร่อย
เฮ้ย ดูดิมันจับไดโนเสาร์เราใส่กรง
รสมันนุ่ม
แล้ว โยนเข้าปากสัตว์ประหลาดไปเลย
ไดโนเสาร์
โอ้โห
อร่อย
ช่วยไดโนเสาร์หน่อยใครผ่านมาทางนี้ช่วยไดโนเสาร์หน่อย ใครมาใครมาคนนี้ใครใครมาช่วย โอ้โหอุลตร้าแมนมาช่วยแล้วนะเฮ้ย อุลตร้าแมนถือโล่กัปตันอเมริกา อันนี้ใครเนี่ย ผ้าคลุมสีแดงๆกางเกงในสีแดงๆมีไฟที่ลูกตาได้ อ๋อนี่มันสไปเดอร์แมนนี่เอง เอาละบินไปช่วยไดโนเสาร์หน่อยนะซุปเปอร์แมน นี่ไงเจ้าสองตัวนี้มันยังอยู่เลยอะจังหวะนี้แหละรีบจัดการมันเลย
อ้อ
เย้การได้แล้วหนึ่งตัว
อ้อ
โอ้โหโดนโล่กัปตันอเมริกาเฟี้ยงนะครับ
อ้อ โอ้ยมึนมึนมึน
โอ้พอเฟี้ยงโล่ปุ๊บมันคายไดโนเสาร์แล้วออกมาเลยอะ
ปวดท้องจังเลย
โอ้ใส่มันคงจุกอะเนาะดูดิ เอาไดโนเสาร์แล้วคืนมาเดี๋ยวนี้นะเจ้าสัตว์ประหลาด
โอ้ มึนหัวมึนหัว
นั่นไงแบคคิโอซอรัสเรากลับมาแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่งตัวอะไรนะรีบคายออกมาเลย
เออ
โอ้นี่ไงทีเล็กนะ เย้ช่วยไดโนเสาร์ได้แล้วต่อไปก็จัดการสัตว์ประหลาดเลย
อ้อ
สัตว์ประหลาดหายไปแล้ว เอ๊ะแต่มันยังเหลืออีกตัวหนึ่งนี่นะ
ฮ่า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 
นี่ไง ตัวพี่มันเลย ใครจะมาจัดการทีเนี้ย อุลตร้าแมนช่วยด้วย ศึกระหว่างอุลตร้าแมนกับสัตว์ประหลาดเขียวนะครับ
It's the battle of the century! Fight!
โอ้โหอุลตร้าแมนปล่อยลำแสงใหญ่เลยนะครับ เฮ้ย
อ้ออีอาอูอาอีอาอ้อ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอุลตร้าแมนตะลุมบอล <laughs> เย้อุลตร้าแมนจัดการสัตว์ประหลาดได้แล้ว และแล้วไดโนเสาร์เราก็กลับมาที่จูราสสิกพาร์คอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมคราวนี้ ให้อุลตร้าแมนนะ มาคอยยืนดูเลยไม่ให้สัตว์ประหลาดอะมาจับไดโนเสาร์แล้วไปอีกนะ โอ้โหซุปเปอร์แมนก็มาด้วย เจ้าทีเล็กคราวหลังก็ระวังล่ะ อย่าให้โดนสัตว์ประหลาดจับไปกินอีกนะ สวัสดี อันนี้คือฟาร์มไดโนเสาร์ของพวกเรา ดูสิ มีไดโนเสาร์มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นไทรเซราทอปส์ แรปเตอร์ แล้วก็แองกิโนซอรัสที่มีกระบองที่หางนะ เป็นไง เจ้าทีเล็กก็มานะกำลังออกไข่เลย เนี่ย ลูก baby ทีเล็กกำลังจะออกไข่นะ ดูแม่มันน่ะ เจ้าหวงไข่มากเลยนะทุกคน ดูสิ มีความสุขใหญ่เลย นั่นไง หลับไปซะแล้วเจ้าทีเล็ก เฮ้ย ทำไมมี S16 บินมาแถวนี้ล่ะ อ้าว มันทิ้งเจ้าสัตว์ประหลาดมาด้วยอ่ะ โอ้ยมีตัวอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห ไก่เหลือง ดอกไม้กินคน อันนี้อะไรเนี่ย เอ้ย ปลาอะไรมันร้องรำทำเพลงเฮ้ย มีสัตว์ประหลาดกรงเล็บแหลมคมด้วยทุกคนตัวอะไรอ่ะ อ้าว ไดโนเสาร์แตกตื่น วิ่งหนีกันใหญ่เลย อย่าวิ่งไปไหน อย่าวิ่งไปไหนไดโนเสาร์ เดี๋ยวจะปกป้องเอง อย่าเพิ่งวิ่งไป ดูสิน่ะไดโนเสาร์บินได้อะมันบินหนีเลยทุกคน โอ้โห ร้องคำรามกันใหญ่เลยสงสัยตกใจนะ อ้าว S16 มันบินมาอีกแล้วอ่ะ เอ๊ะ คราวนี้ทิ้งอะไรมา มันคืออะไรอ่ะไดโนเสาร์อย่าวิ่งเข้าไปไดโนเสาร์อย่าเพิ่งวิ่งเข้าไป เฮ้ย แปลงไดโนเสาร์เราเหรอ กลายเป็นสัตว์อ่ะยีราฟช้าง เป็ด สิงโต มีนกด้วยเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันเอาไดโนเสาร์เราอ่ะ แปลงร่างเป็นสัตว์ล่ะ สัตว์ป่าซะด้วยนะ นี่ไง มันแปลงเป็นช้าง สิงโต ยีราฟ เป็ด เอ้ย ทำไมไก่ตัวใหญ่ขนาดเนี้ย โอ้โหหมีแพนด้าตัวใหญ่กว่าช้างอีกนะ <laughs> มาแล้วเจ้าสัตว์ประหลาดมันมาแล้วอ่ะ สงสัย มันจะจับสัตว์พวกนี้กินแน่ๆเลย เพราะว่าไดโนเสาร์มันตัวใหญ่เกินไปกินไม่ได้นะ นั่นไง ไอ้กรงเล็บแหลมคมอ่ะ มันขวักมือเรียกใหญ่แล้วน่ะ อ๋อไอรอนแมนมาช่วยเราแล้วทุกคน โอ้โห ปล่อยลำแสงไปเลยไอรอนแมน เป็นยังไงล่ะร้องเสียงหลงเลย เอ๊ะ ดูไม่เป็นไรเลยอะ เจออีกชุดหนึ่งเข้าไป เอ๊ะทำไมมันไม่เป็นอะไรเลยล่ะ บินไปจัดการเองเลยใช่ไหม เอ้า ดูมันยังแข็งแรงอยู่เลยอะ เอ๊ะสงสัยต้องให้อีกคนนึงมาช่วยซะแล้ว โอ้ นางฟ้ามาช่วยเราแล้ว โอ้ ความรุนแรงใช้ไม่ได้สงสัยต้องใช้เวทมนต์นะ โอ้โหเวทมนต์ก็ระเบิดหายไปเลยเหมือนกันนะเนี่ย เย้ชนะแล้ว เย้เอาละพี่นางฟ้าไล่เวทมนต์ย้อนกลับนะครับ ทำให้ไดโนเสาร์ที่ถูกแปลงร่างเป็นสัตว์ป่ากลับมาเป็นไดโนเสาร์เหมือนเดิมแล้ว เวทมนต์ย้อนคืน เย้พี่นางฟ้ามาช่วยทำลายเครื่องแปลงไดโนเสาร์หน่อยสิ นั่นไง ระเบิดหายไปเลยไหม เย้หายไปแล้วนะ ต่อไปนี้ไดโนเสาร์ก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะ แต่ว่าถ้ามีอะไรอย่าเพิ่งแตกตื่นนะเจ้าไดโนเสาร์วิ่งไปวิ่งมาเข้าเครื่องวาร์ป แปลงร่างเป็นสัตว์ ป่าเฉยเลยนะ โอเค ไม่ต้องกลัวแล้วนะเจ้าไดโนเสาร์ ดีใจกันใหญ่เลยได้น้ำแล้วเย็นสดชื่นไหมล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮะ มีไซเรนเฮดหัวไดโนเสาร์อ่ะกำลังมาช้อปปิ้งที่ตลาดซุปเปอร์มาร์เก็ตเลย
ฮ่าฮ่า
แต่ว่าเหมือนมันกำลังหาอะไรอยู่อ่ะ เห็นไหม
ไปไหนไปไหน
เฮ้ย มันกำลังหาเนื้อไดโนเสาร์นี่นะ ไม่นะ หรือว่ามันจะออกมาจับไดโนเสาร์เราอีกแล้ว
ไม่เห็นมีไดโนเสาร์เลยไปจับกัน
นั่นไง ดูดิ ปากใหญ่มากเลยอ่ะมันกำลังเสกอะไรออกมาแล้วนั่น
ประตูวิเศษจงออกมา
อ้าวไอสัตว์ประหลาดตัวนี้มันเสกเครื่องวาร์ปมาทำไม หรือว่า
ดูดมันเข้ามา
มันเสกเครื่องวาร์ปมาดูดไดโนเสาร์เราไป นั่นไงมันดูดไปแล้วทุกคน แม้แต่ทีเล็กยังโดนดูดไปเลยอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าวเจ้าทีเล็กจะโดนดูดไปแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ดูสิไทรเซราทอปแม่ลูกมันยังดูดไปเลย ต่อไป เอ้ยไอ้เจ้าเนี่ยมันเป็นไดโนเสาร์ที่ไหนล่ะออกไปก่อน โอ้โหใครดูดตุ๊กแกมาโอ้ยอิ่มเลยทีเดียวนะเจอตุ๊กแกเข้าไป นั่นไง ไดโนเสาร์ที่มันจับไปอ่ะมันเอาไปไว้ในไชโอซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว ดูสิเซฟหัวไดโนเสาร์อ่ะ มันกำลังเลือกไดโนเสาร์ กลับบ้านไปทำอาหารกินแล้วทุกคน
เอาตัวที่อ้วนที่สุด เจ้าตัวสีแดงก็น่ากินนะ เอาหมดเลยละกัน
อ้าว ใครผ่านมาช่วยไดโนเสาร์เนาะ อุลตร้าแมนนี่เอง โอ้โหปาเล่ากัปตันอเมริกาด้วย คุณฮักก็มาเหรอเนี่ย คุณฮักช่วยหน่อยแล้วไดโนเสาร์ถูกจับไปกินแล้ว โอ้คุณฮักดูโกรธมากเลยนะ นี่ไงไซเรนเฮดหัวไดโนเสาร์กำลังพาไดโนเสาร์กลับไปกินที่บ้านแล้ว
ต้มกินดีกว่า อ้อ
โอ้ยคุณโดนโล่ไปคุณฮักกระโดด จัดการกระเด็นหายไปเลย ลงไปนอนกองกับพื้นเลย
อ้อ
คุณฮักก็พาไดโนเสาร์กลับบ้านแล้ว แต่ว่ายังเหลืออีกตัวหนึ่งนะ คุณเนี่ยดูท่าจะร้ายกาจซะด้วยนะ คุณฮักช่วยหน่อยคุณฮัก นี่คุณฮักมาแล้ว จัดการมาเลยคุณฮัก โอ้โหโอ้โหดูโอ้โห เรียบร้อยโอ้คุณฮักนี่เก่งมากนะ อ้าว แล้วนี่มันปีศาจเวทมนต์อะไรเนี่ย มันไล่เวทมนต์ใหญ่เลยทุกคน เฮ้อ มันไล่เวทมนต์ลงมาที่สัตว์ประหลาดตัวที่แพ้เมื่อกี้ ดูดิกลายเป็นสัตว์ประหลาดตัวสีส้มอ่ะ ดูท่าจะแข็งแรงมากซะด้วยนะ
กลับมาแล้ว ปล่อยพลัง
โอ้ปล่อยแสงจากปากด้วยอ่ะ คุณฮักไหวไหม โอ้ยคุณยักษ์คุณฮักโกรธใจเลยตัวสีแดงเลย ดูสิใครจะชนะ
แกสู้ฉันไม่ได้หรอก
แข็งแรงทั้งคู่เลยอ่ะใครจะชนะเนี่ย
เจอกันใหม่
โอ้โหคุณฮักซัดมันกระเด็นไปเลย <laughs> คุณฮักเก่งมากเลยตัวสีแดงนะเวลากด เย้ในที่สุดไดโนเสาร์ก็กลับมาอยู่ที่จูราสสิกพาร์คได้เหมือนเดิมแล้ว ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับไดโนเสาร์มาเล่นน้ำกันที่ริมน้ำเด็กๆก็อย่าออกไปตากแดดกันเยอะนะครับ เดี๋ยวจะไม่สบายเอา ไดโนเสาร์ก็มาเล่นน้ำกันที่ริมน้ำกันอย่างเย็นชุ่มชื่นแล้วนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้เราจะไปหาไดโนเสาร์กิน เขาบอกว่าไข่ไดโนเสาร์อ่ะอร่อยมากว่าไงเพื่อน ได้เลยได้เลย เราไปกันดีกว่า มุ่งหน้าสู่ดาวโลก ยุคจูราสสิกพาร์ค
เอ้า ทำไมไดโนเสาร์เราถูกจรวดยิงล่ะ เอ้าตัวอะไรมายิงไดโนเสาร์เราอ่ะดูสิไดโนเสาร์แตกตื่นกันใหญ่เลยอ่ะ โอ้โหไดโนเสาร์คอยาววิ่งหน้าตั้งเลยนะเจ้าแบคคิโอโซลัส ว่าแต่อะไรมายิงเราอ่ะแต่ไม่รู้แหละรีบวิ่งกันก่อนดีกว่าไดโนเสาร์ทุกตัว โอ้โหแม้แต่ไดโนเสาร์บินได้พารานาดอร์อ่ะ ยังบินหนีเลยอ่ะ ชักไม่ได้การแล้วไดโนเสาร์เราแตกตื่นกันหมดเลย โอ้ยเจ้าทีเร็กวิ่งเร็วๆเจ้าทีเร็กเดี๋ยวโดนยิงอีกนะ โอ้ยไดโนเสาร์มีลูกวิ่งไม่ไหวเหรอ แต่ว่าถ้าไม่วิ่งอ่ะ จะโดนจรวดยิงแบบเมื่อกี้อีกนะ น่าสงสารจังเลยอ่ะ ดูนี่เห็นไหมล่ะไดโนเสาร์ที่มีลูกแล้วมีไข่อ่ะมันไม่สามารถวิ่งได้อ่ะ เรียบร้อยแล้วอ่ะ ยานอวกาศมันเปิดวาร์ปมาดูดไดโนเสาร์และไข่ไดโนเสาร์เราไป โอ้โหดูดไปหมดป่าเลยอะ ตัวที่วิ่งอยู่ก็โดนดูดด้วยนะ พาราดอบินออกมาแล้วบินแล้วพาราดอบินสู้ๆหน่อย ไม่ไหวอะเครื่องมันดูดแรงเกิน เอ้าว่าแต่มันจับไดโนเสาร์และไข่ไปทำอะไรล่ะเนี่ย ดูสิจับขังกรงมัดปากไว้หมดเลย
ฮ่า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 
หรือว่า มันจะเอาไดโนเสาร์กับไข่มาไว้ที่เกาะร้างให้ไซเรนเฮดกินเหรอเฮ้ยมีไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกด้วย อีกเกาะหนึ่งก็มีไซเรนเฮดหัวมิกกี้เมาส์
ฮ่าฮ่า
โอ้ยไซเรนเฮดตัวนี้น่ากลัวมากเลยนะ ฟันแหลมคมสุดๆเลย มันต้องจับไดโนเสาร์เรา มาให้ ไซเรนเฮดกินที่เกาะร้างแน่ๆเลยทุกคน
ฮ่าฮ่าฮ่า
และใครจะช่วยได้ล่ะเนี่ย อยู่บนเกาะร้างซะด้วยนะทุกคน
จะกินให้หมดเลย
ฮะ ที่เกาะนี้มีลูกไซเรนเฮดด้วยอ่ะดูสิไอตัวนั้นยังใส่แพมเพิร์สอยู่เลย <laughs> มีจุกนมซะด้วย เอ้ยหรือว่ามันจับไดโนเสาร์เรามาเป็น ให้เป็นอาหารลูกของไซเรนเฮด จริงด้วยเนี่ย ยานอวกาศมันปล่อยไดโนเสาร์เรามาแล้วอะ ชัดเลยอย่างนี้ชัดเลย มันเอาไดโนเสาร์มาให้ลูกไซเรนเฮดกินแน่นอน มาแล้วซุปเปอร์แมนมาแล้วนะทุกคน จัดการช่วยไดโนเสาร์หน่อยซุปเปอร์แมน ยิงลำแสงออกจากตาเลยยิงไป นั่นไง เจอซูเปอร์แมนยิงลำแสงหน่อยเป็นยังไงเล่าเจ้าไซเรนเฮด เฮ้ย ไซเรนเฮดมันกาง barrier ปกป้องตัวเองไว้ได้ด้วยเหรอเนี่ย นั่นไง ไซเรนเฮดมี barrier ทำอะไรมันไม่ได้เลยทุกคน ขนาดซูเปอร์แมนยังสู้มันไม่ได้เลยเหรอเนี่ย เจ้าพวกนี้ดูท่าจะแข็งแรงมากนะ ดูสิ ขนาดลูกไซเรนเฮดอะลำแสงซุปเปอร์แมนยังทำอะไรไม่ได้เลยอะ แล้วจะให้ใครช่วยดีนะเนี่ย เอ๊ะเสียงแบบนี้เสียงแบบนี้หุ่นยนต์โกโกวามาช่วยไดโนเสาร์หน่อยเร็ว นั่นไงหุ่นยนต์โกโกวามาแล้ว ยิงมันยิงมันหุ่นยนต์โกโกวา จัดการลูกไซเรนเฮดก่อนเลย เย้หายไปแล้ว ต่อไปจัดการ ตัวหัวหน้ามันเนี่ยเดี๋ยวไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกเนี่ยตัวแดงแป๊ดเลยเนี่ย ดูสิมันโกรธที่จัดการลูกมันน่ะ มันยิงลำแสงใส่โกโกวาเราแล้วอ่ะ เฮ้ย หุ่นยนต์โกโกวาเราพังเลยอ่ะดูสิควันขึ้นขโมงเลย หุ่นยนต์โกโกวาพังแล้วอ่ะทุกคน ว้าวนางฟ้ามาช่วยโกโกวาแล้ว นี่ด้วยเวทมนต์ของนางฟ้านะครับทำให้กับหุ่นยนต์โกโกวากลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้ว โอ้โห ดูมีพลังมากกว่าเดิมอีกนะ รอบนี้เนี่ยจะจัดการได้ไหม มันสร้างบาเรียมาอีกแล้วอะทุกคน
โอ้
โอ้โหหุ่นยนต์โกโกวาจัดการได้แล้วนะทำลายบาเรียพังเลย เกาะต่อไปล่ะจะทำยังไงดี
โอ้ไม่ไหวแล้ว
เย้หุ่นยนต์โกโกวา จัดการสัตว์ประหลาดนักไซเรนเฮดได้สำเร็จนะครับ ดูสิไดโนเสาร์ก็กลับมาอยู่จูราสสิกพาร์คได้อย่างมีความสุขโกโกวาเดินมาส่งด้วยนะ ไดโนเสาร์ที่มีลูกและมีไข่ก็อยู่อย่างปลอดภัยแล้วตามไปช่องของเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆของเราต่อไปสวัสดี